เหมือนเดิมนะคะ เช้านี้ ใส่บาตรกันค่ะ ที่บ้านคุณยายนะคะ เราจะขึ้นมาตักบาตรแบบนี้ทุกๆเช้านะคะ เพราะว่าบ้านแอนน่ะ พระบ่เดินบ้านค่ะ มันคนละสายค่ะ พระมาเดินผ่านอยู่ที่บ้านคุณแม่นะคะ ก็เลยต้องขึ้นมาบ้านคุณแม่ทุกๆวันค่ะ นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำบุญที่วัดป่าบ้านโนนทองอินนะคะเพื่อนๆคะนี่คือวัดป่าบ้านสาวอุดรนะคะ ทุกๆเช้าแอนจะต้องไปใส่บาตรแล้วก็มาทำบุญที่วัดป่า หลังจากทำบุญเสร็จแอนค่อยจะไปทำภารกิจของแอนไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูหลวงปู่ด้วยนะคะมุเจ้าคะหลวงปู่ศรีวัดป่าบ้านโนนทองอินเด้อค่ะเด้อนี่หลวงปู่เพิ่นอ่าไม่สบายนะแม่ค่ะมุเจ้าคะอ่าลูกๆหลวงปู่เอ่อครูบากะกำลังตาสิเอายาให้หลวงปู่ฉันค่ะมุเจ้าคะหลังจากที่หลวงปู่ฉันอาหารสันข้าวเสร็จอ่าครูบากะสิเอาอ่า ยามาให้หลวงปู่ฉันแบบนี้ทุกทุกวันนะคะ เพราะว่าหลวงปู่ของเรามีอายุมากแล้วแล้วก็กำลังไม่สบายนะคะเมื่อเจ้าหลวงปู่ศรีของเรามีอายุถึง แปดสิบสาม ปีแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ อ่าลูกๆครูบาเณรๆก็สิซอยกันดูแลก็สิ อ่าเอายาให้ปู่ฉันแบบนี้ทุกทุกวันค่ะ แอนก็สิมา อ่าทำบุญแบบนี้ทุกทุกวันเหมือนกันนะคะ ในขณะที่แอนอยู่ที่เมืองไทย แอนรู้สึกว่าเป็นบุญของแอนอย่างมากที่ได้มาทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ตอนไปอยู่สวีเดนนี่ เราจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้เลยค่ะ เป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยค่ะ
ฝน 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 ประเทศไทย สมาตกดีค่ะแท้มูเจ้า สถานการณ์ตอนนี้นะคะกำลังติดอยู่กับสายฝนเด้อค่ะเบิ้งค่ะ แอนจะให้เบิ้งอะไรสาวอุดรนะคะ พร้อมที่จะลงทงแล้วค่ะกำลังจะสิไปตึกปลาค่ะมูเจ้าค่ะ เกือบบุ เกือบบูดรออยู่ข้างนอกนะคะ บ้านเฮาจะแม่นบ่อึดบ่อยากเนาะมื้อเจ้าเบิ่งค่ะ ผักหอเอิ่นผักผักหอมนะคะ นี่ผักซี่นะแม่เอาไปขัวใส่ไก่คือสิแซ่บเนาะ จะแม่นบ่อึดบ่อยาก อันนี้ เส้นทางเฮาบ่ได้กินดอกค่ะเส้นแซ่บๆตั้งแต่เฮาได้กินตั้งแต่เส้นนี้ยังบุกกับบ่ฮู้ ค่ะ บ่อึดบ่อยากแนวอยากแนวกิน เบิ่งค่ะ ขนมก็มีบ่อึดบ่อยากซะแม่นบ่อึดแนวกินบ้านเฮา เบิ่งค่ะ บ่อึดแนวอยากแนวกิน บ้านเฮาเป็นอะไรที่ สวรรค์สุดๆค่ะ ปูอ้อเด้อล่ะค่ะนี่ บ้านเฮานี่บ่อึดแนวอยากแนวกินคักอีหลีหมู่เจ้าค่ะ เบิ่งโลด อันนี้ข้าวดำ ข้าวดำก็มีหน่อไม้ก็มี หมู่เจ้าถ้าข่อยมาประเทศไทยสิ่งที่ข่อยสิลืมกินบ่ได้เลยคือตับไก่ค่ะถ้าแม่นข่อยมักหลายนี่ค่ะ ไม้จักบาทนี่ค่ะ
ไม้ละสิบสองบาทครับผมสี่สิบแปดบาทครับ
ดีป่ะ นี่ล่ะค่ะแนวแซ่บ เฮาหากินบ่ได้คันมาประเทศไทยนี่โอ้ยข่อยมักกินคักนี่ ข่อยกินเล่นนี่หมู่เจ้า หมูอันนี้ไม้จักบาทจ้ะ
สิบสองบาทครับ
เอาหมูน้ำสองสามไม้ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
เบิ่งค่ะเบิ่งเพิ่นย่างแบบสดๆเลยดิหมู่เจ้า โอ้ใส่มันเฮ็ดดีอันนี้ดากไก่ค่ะสาวอุดรกินบ่เป็นนะคะดากไก่ ส่วนอันนี้ไก่ค่ะ ไก่นี่ก็เอา ค่ะ
หมูจะไหมครับผม
หมูเอาอัน หมูเอาหม่องเจ้าออกใหม่ๆนี่จักอันหาไม้จ้ะ
ครับผมแป๊บนึงนะครับ
เบิ่งค่ะงามงาม
ห้า
ตับไก่หมู่เจ้า
ไปรอบทิศรอบแดนกลับขึ้นมามื้อเจ้าฝนก็ยังมื่นครึ้มตกตั้งหลักตกมาคือเก่าพันเศร้าจักเทียเด้มื้อเจ้ามื้อนี้เปลี่ยนสุดนี่สุดที่สาม <laughs> เปลี่ยนสุดบ่แม่นน้อยๆมันก็แต่ละมื้อซะว่าสิค่ำไปกลับขึ้นมาไปนำรถนี่ก็ต้องได้เอาสุดออกไปเปลี่ยนนำแม่มื้อเจ้าเออโอ้ยตะนายคักตอนนี้นี่จอดเข้าห้องน้ำดินี่ <laughs> จอดเข้าห้องน้ำบ้านญาติบ้านเถาะเอ่อเด็กๆอดใจบ่ได้ค่ะมื้อเจ้าค่ะก็เลยเด็กน้อยลงหมด ก็เลยอัดคลิปแหน่จักหน่อยแล้วสิตามเขาลงไปค่ะมื้อเจ้าเออก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะชีวิตของเฮามื้อเจ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านต่อนะคะ
ตอนนี้ มาฮอดบ้านแม่แล้วนะคะมื้อเจ้าค่ะว่าสิมาหาลักอ่าบักหุ่งแม่ไปตำ แต่บ่ฮู้ว่า
ต้นบักฮุ่งยายสิอยู่ไสค่ะ โอ้ยเบิ่งค่ะ ผักกฐินริมหลอกริมรั้วหลายขนาดค่ะหมู่เจ้าค่ะ เบิ่งแอนสิเอาอ่าต้นดอกไม้ให้เบิ่งต้นนั่นดอกไม้แม่น่ะงามงามหมู่เจ้าเดี๋ยวข้อยจะเอาให้เบิ่ง เบิ่งค่ะหมู่เจ้าค่ะ ต้นน่ะที่เพิ่นเอาไปห้อยมาลัยกันน่ะแหมค่ะ แอนไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ถ้าสิถามแม่แม่ก็บ่อยู่ค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้ ข้างหลังบ้านยายเด้อค่ะ เบิ่งอันน่ะ อันน่ะต้นผักผักกฐินน่ะแหม คลุมไปด้วยอ่า อะไรเอ่ยน่ะ แอนไม่รู้เรื่องอันต้นอิหยังบุแอนเอิ้นบ่เป็น <laughs> หมู่เจ้ามีแต่ต้นผักอันผักสวนครัวรั้วกินได้ของแม่นะคะน่ะแอนจะให้ดู อันนี้เตยค่ะหมู่เจ้า เบิ่งค่ะ เตยนะคะ งามคักงามแหน่หมู่เจ้า โอ้ย อ่อนซ้อนความงามของธรรมศาสตร์บ้านเฮาหมู่เจ้าค่ะ แม่แอนอยากจะเดินเข้าไป ข้างในอยู่ด้วยนี่ แต่ไม่กล้าไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาค่ะ อุ๊ย ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ไม่รู้ว่าต้นมะละกอแม่อยู่ตรงไหนนะนี่ มายืนหมุนอีพ่วงล่วงรวยอยู่ ว่าเป็นหยังค่ะ เดี๋ยวสิให้แม่มาบิดให้แอนที่หลังนะคะ อุ๊ยบ่มีปัญญาไปเอาค่ะ ไม่รู้ไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน ดู อันนั้นคนอีสาน ทุกบ้านนี่จะมีเล้าข้าวนะคะ เห็นไหมคะ นั้นยุ้งข้าวสันดอกภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นว่า ว่าจะมาเอามะละกอ แต่ว่า บ่เห็นค่ะ บ่เห็นหมากฮุ่งของอีแม่ เดี๋ยวจะให้ยายมาเก็บให้เนาะค่ะเนาะ เราก็เดินกลับไปค่ะ ฝนตกพันเศร้าจักเทียอยู่ดีหมู่เจ้า คนละงึดกับอ่า หนาฝนนะคือมันหนาอหย่างตอนนี้มืดแล้วนะนี่ห้าหกโมงแล้วนะ กสิประมาณนี้ค่ะ บ้านแม่ยังไม่ได้เปิดฟืนเปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นสิเปิดแต่เร็วก็ว่าประหยัดไฟเพิ่นดีเพิ่นว่าเออก็สิประมาณนี้เลยค่ะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศ ธรรมศาสตร์ มากับสายฝนของเราค่ะ เบิ่งค่ะ มากับสายฝนเลยนะคะ เป็นจังไดคะบรรยากาศสวรรค์สวรรค์ของ ประเทศไทยค่ะ นี่แหละบ้านเฮานี่มีของดีจริงๆค่ะมื้อเจ้าค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะคือเก่าเหมือนเดิมค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ
ถึงแล้วนะคะ บ้านน้อยหอยสังของเราเบิ้งค่ะเมื่อเจ้าค่ะ <laughs> หนทางค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้จอดรถไว้ข้างนอกลงมาถ่ายคลิปนิดนึงนะคะเมื่อเจ้า ประมาณนี้เลยค่ะ ไฟบ้านนี่ถ้ามืดมากนี่มันสิติดเองเลยเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ สีแตกมากมายเลยค่ะ ต้องหาช่างมาทาสีให้ใหม่นะคะ